สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63 วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม การดูแล ต้นไม้ที่เสียบยอดที่ต่อกิ่งนะครับ นี่ครับเวลาเราเสียบยอดนะครับ หรือเราซื้อต้นไม้ที่เสียบยอดมา เช่นอันนี้ก็เป็นเฟื่องฟ้านะครับที่เขาเสียบยอดสายพันธุ์อื่นมาให้มีสีสันหลากหลาย แล้วต้นตอเขานี่ครับมันเกิดขึ้นมาเป็น กิ่งแบบนี้หรือแตกกิ่งออกมาแบบนี้ เราไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นะครับ ตัดทิ้งเลยครับ กิ่งที่เกิดจากต้นตอนะครับ ตัดทิ้งเลยครับ อย่าไปเก็บไว้ ไม่ว่าต้นไม้ ชนิดไหนก็ตามนะครับ ที่เราทำวิธีการเสียบยอดหรือต่อกิ่ง ถ้าเกิดมาแบบนี้เราก็ต้องตัดออกนะครับ ให้เหลือแต่ยอดส่วนบนที่เสียบมา ก็ เพราะว่า มันจะเป็นการแย่งอาหารนะครับ บางทีเขาส่งอาหาร มา ที่ยอดที่มันแตกออกมาเนี่ย ส่วนบนที่เป็นส่วนที่เราเสียบเข้าไปก็จะได้รับอาหารน้อยลงนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆสั้นๆนะครับ วันนี้ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ